สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรมนภัสมโนการ จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทีมวิจัยของเรามีดังนี้นะคะ จากประสบการณ์เดิมของพวกเรานะคะ ทีมวิจัยได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการโคมล้านนาจังหวัดเชียงใหม่กับโครงการบพทค่ะ ทีมวิจัยของพวกเรามาจากหลากหลายคณะ มีความสนใจและผูกพันเกี่ยวกับเรื่องผ้าทอนะคะ เนื่องจากเกิดและเติบโตมากับครอบครัวที่ทำผลิตภัณฑ์ผ้าทอค่ะ มีผู้ประกอบการที่มีความพร้อม แต่ยังไม่มีทีมวิจัยที่จะเข้าไปร่วมหนุนเสริมและดูแลค่ะ
ทำเกี่ยวกับผ้าใยสับปะรดนะคะนำใบสับปะรดมาแปรรูปเป็นสินค้านะคะ
ตัดเย็บเอง ทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ
งานของเราจะทำมาจากเส้นฝ้ายธรรมชาติ ย้อมจากคราม และสีธรรมชาติ
เป็นการรวบรวมสินค้าผ้าขาวม้าทอมือที่เหลือจากการทอไว้ใช้เอง ให้มาเป็นรายได้เสริมในครัวเรือน
กลุ่มมีกิจกรรมที่มีการย้อมสีเส้นไหมและเส้นฝ้ายจากสีธรรมชาติที่มีในชุมชน
รับตัดเย็บเสื้อพื้นเมืองหน่วยงานราชการเอกชนนะคะแล้วก็จะมีช่างฝีมือที่รับงานไปทำที่บ้านนะคะ
ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ในชุมชน ผ้าทอมือ ผ้ามัดย้อม งานเย็บปักถักร้อย
เราเป็นกลุ่มตัดเย็บและแปรรูปผ้าไทย ผ้าบาติก ผ้าปาเต๊ะ ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ
ผลิตภัณฑ์ของคนพิการและผู้ดูแล เป็นงานปักมือ
ปัจจุบันนี้เรามีการพัฒนาสืบค้นรากเหง้าความเป็นอัตลักษณ์ของลาวเวียง เราก็เริ่มในการทอผ้าที่เป็นผ้าทอจกตัวนี้นะคะ
พัฒนาผ้าทอพื้นถิ่นโดยกลุ่มผู้เปราะบางในชุมชนจนได้รับการอนุมัติให้เป็นกลุ่มกิจการเพื่อสังคม
หลักๆทางกลุ่มจะทอเป็นผ้าผืน เป็นทั้งคลุมไหล่และเป็นสไบ มีการนำไปแปรรูปบ้าง
เป็นการรวมกลุ่มของชาวนา เพื่อสร้างอาชีพหลังฤดูเก็บเกี่ยว ให้สมาชิกมีงานทำและมีรายได้
ใช้งานจากผ้าพื้นถิ่น ผ้าจากงานสีธรรมชาติ งานอีโคปรินท์เข้ามาเชื่อมโยง
โจทย์วิจัยที่เรามีความสนใจก็คือปัญหาเดิมในประเด็นของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ผ้า เช่น ผ้าสีตก ผ้ารุ่ย ผ้าไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมนะคะ การไม่มีตลาดที่ชัดเจน ผลิตออกมาอาจจะไม่มีคนซื้อ รวมถึงการมีผู้ประกอบการอยู่ถึง 15 กลุ่มกระจายอยู่ 2 ภาค 13 จังหวัด ผลจากการประเมิน capacity ยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ สร้างอัตลักษณ์ยกระดับและเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ผ้าดั้งเดิม ด้วยการบูรณาการองค์ความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เกิดการกระจายรายได้และสร้างงานในพื้นที่ต่างๆ ค่ะ ประเด็นแรกเราจะพัฒนาคนของตลาดจากผู้ประกอบการ 15 กลุ่ม ให้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์และเชื่อมโยงกับตลาดใหม่ๆ ได้ ประเด็นที่เราสนใจจะทำก็คือการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการตกแต่งภายใน การทำเฟอร์นิเจอร์ การบูรณาการผ้ากับความรู้ดั้งเดิม และนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของคนในพื้นที่ ดูความต้องการจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากผ้าระดับโลก รวมถึงการประชาสัมพันธ์ด้วยการสร้างประสบการณ์ใหม่จากผลิตภัณฑ์ผ้าใหม่ๆค่ะ และประเด็นที่ 2 เชื่อมโยงกับตลาดด้วยความสัมพันธ์กับภาครัฐและเอกชนที่เคยมีและจะประสานงานกันต่อไปค่ะ การพัฒนาทีมวิจัยที่มีความรู้หลากหลาย เพื่อสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาชุมชนต่างๆ ในประเด็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของผ้าได้ค่ะ